ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวัน วันที่สิบสี่มกราคมนะครับ สิบสี่มกราคมหกแปดเนาะ งวด ที่ผ่านมาเนาะงวดวันที่สิบสาม มกราคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เฉียดฉิวเนาะหลายคู่อยู่นะครับ พลาดไปแต้มเดียวบ้างนะครับ ตัวเลขในตารางเนาะ มีนะครับแต่ลุงดึง จับ ดึงออกมาวางไม่ตรงตำแหน่งเนาะ ตัวเลขในตารางนี่เข้าอยู่สองคู่เนาะก็จะมี สี่ ห้านะครับมาที่ตำแหน่ง ล่างน้อยพิเศษนะครับแล้วก็ วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี ก็มา ล่างเหมือนกันเนาะสามแปดนะครับ หลักร้อยที่ลุงวางไว้ให้ก็ มา หนึ่งตัวนะครับ มาเข้า หลักร้อยน้อยเฉพาะกิจนะครับ ท่านที่ จับชุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจโชคดีกันเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนงวดประจำวันที่สิบสี่ มกราคมหกแปดนะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำ มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่สิบสี่มกราคมหกแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้แถวที่หนึ่งนะครับได้ ได้หนึ่งนะครับ แถวที่สอง ได้แปด แถวที่สาม ได้สาม ครับแล้วก็ แถวที่สี่ก็ได้สามเช่นกันนะครับ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตาราง ซ้ายขวานะครับแถวที่หนึ่งเนาะหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นสองนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นศูนย์นะครับแถวที่สองแปด แปดแล้วก็เก้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นเจ็ด อ่า แล้วก็แถวที่สาม สาม สาม สี่เนาะฝั่งนี้เป็น เป็นสองนะครับแถวที่สี่ก็เหมือนกันเนาะ ได้สี่ ได้ สอง อ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหา <coughs> เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่ สิบสี่มกราคมหกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ ที่ได้จากการวิเคราะห์เนาะลุงตั่นให้เด่น เด่นสาม รองสี่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบ ชอบสามรูดสามชอบสี่รูดสี่นะครับทีนี้มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอา ผลลัพธ์เนาะจับคู่นะครับวางเป็น ชุดสองตัวให้กับ พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่าสองสอง สองสี่ สามสอง สามสาม สามแปด สี่สาม สี่สี่ เจ็ดสาม แปดศูนย์ แปดสองเนาะ อ่าก็ได้มาครบเนาะทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับ อ่าโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้นะครับหรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่ สามที่สี่นะครับ แถวที่สามที่สี่นี่เป็นคู่ ตรงกลางนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือสอง สองนะครับ ต่อมาเป็นแถวที่ สามที่สี่เหมือนกันนะครับเป็นคู่ เป็นคู่ตรงกลางเนาะ อ่าก็คือคู่นี้นะครับสามสาม ต่อมานะครับเป็นแถวที่ แถวที่สามที่สี่เหมือนกันนะครับเป็นคู่ ขวา <coughs> เยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้นะครับก็คือ สี่สามเนาะ อ่า ต่อมาก็เป็นแถวที่สอง ที่สองที่สามนะครับ สองสามเป็นคู่ซ้ายเนาะซ้ายเยื้องมาตรงกลางนะครับ อ่าลักษณะนี้นะครับก็คือเจ็ดสาม แล้วก็อีกคู่หนึ่งเนาะเป็นแถวที่ หนึ่งที่สองนะครับ แถวที่หนึ่งที่สองนี่เป็นคู่ตรงกลางเนาะเยื้องไปขวา ลักษณะนี้นะครับก็คือแปดสองนะครับ ก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือวงให้ ก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบ สถิติสามสี่งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะสำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับ ซึ่งใน งวดที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ หลักร้อยเนาะมาหนึ่งตัวเนาะมาที่น้อย เฉพาะกิจนะครับงวดนี้ก็เช่นเดิมนะครับลุงตั่นให้ ให้สองกับเจ็ดนะครับเป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะ <coughs> มองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับจุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของผลลัพธ์ในตารางนะครับตัวที่เหมือนกันเนี่ย จะไปเป็นแถวที่สามที่สี่นะครับก็คือ ผลลัพธ์เนาะได้สามเหมือนกันนะครับ ก็ การเทียบสถิติเนาะการเทียบสถิติก็ ต้องดูนะครับ ตำแหน่งที่เทียบได้นะครับถึงจะ สามารถวางเอามาเป็น กลุ่มตัวเลขที่จะเอามาวางให้พี่น้องได้รับชมกันได้อยู่นะครับซึ่ง หลังจากที่เทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็ วางคู่เบิ้ลไว้เนาะ ถือว่าเยอะนะครับ ก็ประมาณสามคู่นะครับ กรณีที่ผลลัพธ์ ออกมาในลักษณะนี้เนาะก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันนะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ